ตอนนี้ AI เนี่ยเข้ามามีบทบาทในทุกวงการเลยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่งานวิชาการ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ย การจะตรวจงานวิจัยให้รู้ว่าน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่า มันก็ท้าทายขึ้นเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับ กับกรอบการทำงานที่เรียกว่า 5D Checklist ซึ่งเป็นวิธีใหม่ที่จะช่วยให้เรารักษามาตรฐานของงานวิชาการได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ปัญหาหลักกันก่อนเลย นั่นก็คือ ไอ้เจ้าเครื่องมือตรวจจับ AI ที่เราใช้กันอยู่ทั่ว ๆ ไปเนี่ย มันเริ่มจะไม่พอแล้วล่ะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้เลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจับผิดนะ แต่มันคือเรื่องของมาตรฐานและความยุติธรรม ในแวดวงวิชาการทั้งหมดเลย ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ปัญหานะครับ เรามาทำความเข้าใจความท้าทายกันก่อนดีกว่า การที่เราจะพึ่งพาแค่เครื่องมือตรวจจับ AI อย่างเดียวเนี่ย บอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากครับ คือความเสี่ยงเนี่ยมันมีอยู่ 2 ด้านหลักๆ เลยนะครับ ด้านแรกเขาเรียกว่าผลบวกลวง หรือ false positives ซึ่งก็คือการที่เครื่องมือไปชี้ว่างานที่คนเขียนแท้ๆเนี่ยเป็นผลงานของ AI แบบนี้ก็แย่สิครับ เกิดการให้feedback ที่ไม่เป็นธรรมขึ้นมาได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือผลลบลวงหรือ false negatives อันนี้จะตรงกันข้ามเลย คือเครื่องมือดันตรวจไม่เจอว่างานชิ้นนี้ใช้ AI เขียนทำให้งานที่อาจจะขาดคุณภาพเนี่ยหลุดรอดการตรวจสอบไปได้เฉยเลย และนี่แหละครับคือทางออกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ Checklist 5 มิติ ซึ่งเป็นวิธีการที่ต้องบอกว่าละเอียดอ่อน แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้แค่เครื่องมืออย่างเดียวเยอะเลย จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ครับ คือเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่การไล่จับว่าใครใช้ AI แต่เป็นการประเมินคุณภาพของงานวิจัยให้ลึกลงไป เพื่อที่จะแยกงานที่ดีจริง ๆ ออกจากงานที่ยังขาดคุณภาพอยู่ แล้วทำไม checklist นี้ถึงดีกว่าล่ะ เพราะมันมีข้อดีหลักๆ อยู่ 3 อย่างเลยครับ อย่างแรกคือรวดเร็ว สามารถตรวจได้ในเวลาไม่ถึง 10 นาทีเองนะ อย่างที่ 2 คือยุติธรรมกว่า เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงในการไปกล่าวหาใครผิดๆ และอย่างที่ 3 คือ สร้างมาตรฐานเดียวกันได้ ไม่ว่าจะใช้ในห้องแลบหรือในระดับภาควิชาก็ตาม เอาล่ะครับ ถึงเวลามาเจาะลึกในแต่ละมิติของ checklist นี้กันแล้ว ว่าเราต้องคอยมองหาสัญญาณเตือน หรือที่เรียกว่า red flags อะไรกันบ้าง นี่คือภาพรวมของทั้ง 5 มิติครับ ให้มองว่ามันเป็นเหมือนแผนที่ในการตรวจสอบของเราเลย จะเห็นว่ามันเริ่มตั้งแต่การดูส่วนประกอบพื้นฐาน อย่างการอ้างอิงและภาษา ไปจนถึงส่วนที่เป็นหัวใจของงานวิจัยอย่างระเบียบวิธีวิจัย และการอภิปรายผล ก่อนจะจบด้วยการมองภาพรวมทั้งหมดว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่า มิติแรกสุดเลยก็คือ การอ้างอิงครับ สัญญาณเตือนที่ต้องระวังก็คือ เอ๊ะทำไมการอ้างอิงมันมาจากสำนักพิมพ์เดียว หรือปีเดียวกันเยอะผิดปกติ หรือรูปแบบการอ้างอิงเนี่ย เป๊ะมาก แต่พอไปดูเนื้อหาข้างใน กลับไม่ตรงกันซะงั้น แล้วก็ไม่มีแหล่งข้อมูลใหม่ๆ ในช่วง 3 ปีล่าสุดเลย หรือที่ร้ายแรงสุดๆเลยนะครับ คือเจอ DOI หรือชื่อบทความปลอม แบบที่ไม่มีอยู่จริง ต่อมามิติที่ 2 ครับ คือเรื่องของภาษาและสำนวนการเขียน งานที่ AI สร้างเนี่ยมักจะมีความลื่นไหลเกินจริงไปหน่อยครับ มันจะขาดความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แบบที่มนุษย์เขียนกัน แล้วก็ชอบใช้วลีซ้ำๆ เหมือนเป็น template เลย เนื้อหาก็ดูกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงในบริบทไหนเป็นพิเศษ และที่สำคัญคือมันขาดเสียงของผู้เขียนที่ชัดเจน อย่างเช่น การใช้คำว่า เราพบว่าแบบนี้เป็นต้น มาถึงมิติที่ 3 ครับ ระเบียบวิธีวิจัยและผลลัพธ์ ตรงนี้ให้ระวังการอธิบายที่เหมือนลอกมาจากตำราเรียนเป๊ะๆ แต่ขาดบริบทว่าตอนทำจริงเป็นยังไง ไม่ได้ระบุที่มาของข้อมูล หรือเครื่องมือที่ใช้ หรือผลลัพธ์ที่ออกมามันดูสมบูรณ์แบบเกินไป ไม่มีค่าความคลาดเคลื่อนอะไรเลย และที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ความไม่สอดคล้องกันระหว่างบทคัดย่อกับผลลัพธ์ที่นำเสนอจริง ๆ มิติที่ 4 ครับ การอภิปรายผลงานที่สร้างโดย AI ส่วนใหญ่มักจะขาดการวิเคราะห์เชิงวิพากษ์ คือจะมองแต่ด้านบวกอย่างเดียว ไม่พูดถึงข้อจำกัดของงานเลย บทสรุปก็จะตื้นๆหน่อยครับ อย่างเช่น ควรมีการวิจัยเพิ่มเติม โดยไม่ได้ระบุให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรต่อ และที่สำคัญคือ ขาดการเชื่อมโยงเข้ากับบริบทเฉพาะทางหรือบริบทในพื้นที่นั้นๆ และมิติสุดท้ายครับ คือความสอดคล้องและความโปร่งใส จุดนี้ให้ดูความเชื่อมโยงระหว่างคำถามวิจัยกับการอภิปรายผล ว่ามันตอบโจทย์กันจริง ๆ หรือเปล่า ลองเช็คดูว่ารายการอ้างอิงในเนื้อหากับท้ายเล่มมันตรงกันไหม และที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยก็คือ ไม่มีการระบุอย่างโปร่งใสว่ามีการใช้ AI เข้ามาช่วยในขั้นตอนไหนบ้าง พอเรารู้จักทั้ง 5 มิติแล้ว ทีนี้คำถามคือจะเอาไปใช้งานจริงยังไงให้มันเร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด มาดูกันครับ และนี่คือจุดแข็งที่สุดของวิธีนี้เลยครับ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยใช้เวลาตรวจสอบจริง ๆ ไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำ ขั้นตอนการทำงานก็ง่ายมาก ๆ เลยครับ ขั้นแรกนะ ลองสุ่มตรวจ DOI สัก 10 รายการก่อนเลย ดูซิว่ามีของปลอมไหม จากนั้นขั้นที่ 2 ลองอ่านแบบเร็ว ๆ ครับ อ่านผ่านๆตรงย่อหน้าที่สำคัญสำคัญ เพื่อดูว่าเอ๊ะ มันมีเสียงของคนเขียนจริง ๆ หรือเปล่า ต่อมาขั้นที่ 3 ก็ลองไล่ดูความเชื่อมโยงครับ ตั้งแต่คำถามวิจัยไปจนถึงผลลัพธ์เลย ว่ามันสอดคล้องกันจริงไหม และสุดท้ายครับ พอเจอจุดไหนน่าสงสัย ก็แค่ติ๊กไว้ทำเครื่องหมายไว้ แล้วก็สรุปเป็นโน้ตสั้นๆ แค่นั้นเลยครับ เอาละครับ เราพูดถึงมุมของผู้ตรวจไปเยอะแล้ว คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง มาดูที่ฝั่งผู้เขียนกันดีกว่า ว่าจะทำงานวิจัยอย่างมีคุณภาพในยุค AI ได้อย่างไง หัวใจสำคัญสำหรับคนเขียนเลยก็คือ การเปลี่ยนวิธีคิดค่ะ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ถูกจับได้ แต่คือการยกระดับงานเขียนของเราให้มันโปร่งใสและน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก คำแนะนำที่เอาไปใช้ได้เลยก็คือ 1. ใส่แถลงการความโปร่งใสไปเลยครับ เพื่อระบุให้ชัดว่าเราใช้ AI ส่วนไหนและเพื่ออะไร 2. จัดทำชุดข้อมูลที่มา คือเก็บข้อมูลโค้ด แล้วก็พารามิเตอร์ต่างๆ ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ และ 3. พยายามเพิ่มมุมมองเชิงลึกในบริบทของตัวเอง แล้วก็ระบุข้อจำกัดของงานอย่างตรงไปตรงมาครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่น่าจะสรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ได้ดีที่สุดนะครับ ว่าในยุคที่เครื่องมือ AI ทำให้ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบได้ง่ายขึ้น บางทีความโปร่งใสอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบก็เป็นได้นะครับ